ภูมิปัญญาการผลิตกระติบข้าวของกลุ่มชาติพันธุ์ไทโส้ ไทกะเลิง และภูไท งานจักสานไม้ไผ่เป็นงานมรดกทางศิลปะหัตถกรรมที่มากด้วยคุณค่าทางศิลปะและจิตใจ ที่สืบต่อกันมาอย่างยาวนาน ด้วยเอกลักษณ์ภูมิปัญญาในการสร้างสรรค์รูปแบบและลวดลายที่สะท้อนผ่านความสามารถของช่างได้อย่างงดงาม จากสภาพเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรมในยุคปัจจุบันที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะภาคอีสานที่มีความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์และภูมินิเวศที่แตกต่างกัน ทำให้การดำเนินวิถีชีวิตที่เป็นองค์ความรู้และภูมิปัญญาดั้งเดิมกำลังจะค่อยๆเลือนหายไป งานจักสานกระติบข้าวของกลุ่มชาติพันธุ์ไทโส้ บ้านบอน บ้านโคกม่วง ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาน จังหวัดสกลนคร ไทกะเลิง บ้านกุดแฮก ตำบลกุดบาก อำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร และภูไท บ้านกุดบอด ตำบลสงเปลือย อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ มีการดำรงวิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญาและสืบทอดการทำกระติบข้าว ที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะกลุ่มชาติพันธุ์ไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้อย่างเข้มแข็ง ส่วนประกอบของกระติบข้าวประกอบด้วย ฐานกระติบข้าวเรียกว่าตีนติบข้าว ทำจากไม้ก้านตาล ไม้ยอป่าหรือไม้โมก เพราะมีความเหนียวเบาและไม่แตกง่าย ก้นกระติบข้าวเรียกว่าอัตตุ จะใช้ไม้ไผ่บ้านผ่าและจักเป็นซีกบางๆประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เซนติเมตร กว้างประมาณหนึ่งนิ้ว แล้วสานให้เป็นแผ่นแบนสองแผ่น ตัวกระติบข้าว สานเป็นรูปทรงกระติบข้าวด้วยเส้นตอกที่เหลาบางที่สุดใช้ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เส้น หรือสานให้มีความยาวประมาณ ห้าสิบสามถึงห้าสิบห้า เซนติเมตร วัสดุอุปกรณ์ในการทำกระติบข้าว ไม้ไผ่ไร่ ไม้ไผ่บ้าน เส้นหวาย มีดโต้ เลื่อย กรรไกร เหล็กแหลม ดินสอปากกา เชือกไนล่อน ไม้กั้นตาด ไม้ยอป่า ไม้โมก ขี้เลื่อย เครื่องเหลาตอก ถังอบรมควัน ขั้นตอนการสานกระติบข้าว ใช้ไม้ไผ่ไร่ เพราะเนื้อมีความเหนียวกว่าไม้ไผ่ชนิดอื่นๆ โดยเลือกลำที่มีข้อปล้องยาวตรง และผิวเรียบเป็นมัน อายุประมาณ สิบ เดือนถึง หนึ่ง ปี ใช้เลื่อย เลื่อยข้อปล้องหัวและท้ายออก ทำความสะอาด แล้วเรียงใส่ปี๊บต้มนานประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อป้องกันมอด แมลง และราดำ ใช้มีดโต้ผ่าไม้ไผ่ไร่ที่ต้มแล้วออกเป็นซีก แล้วจักให้เป็นเส้นตอก บางประมาณ สองถึงสาม มิลลิเมตร เหลาเส้นตอกให้เรียบและบางที่สุดด้วยเครื่องเหลาตอก เพราะเวลาสานเส้นตอกจะชิดละเอียดสวยงาม เริ่มสานขึ้นรูปทรงตัวกระติบข้าวด้วยลายสอง เสร็จแล้วนำมาพับครึ่งให้เป็นสองชั้น แล้วมัดรูดเอวให้กิ่วพอประมาณ จึงพับตัวกระติบข้าวทบครึ่ง พร้อมกับใช้ไม้ทุบริมขอบกระติบข้าวให้แน่น นำไม้ไผ่บ้านจักให้เป็นริ้วบาง สานเป็นฝา และก้นกระติบข้าวด้วยลายสามหรือลายตาแหลว เสร็จแล้ววัดเส้นผ่านศูนย์กลางขีดรัศมีเป็นวงกลม พร้อมตัดตามรอยขีด เอาแผ่นฝาและแผ่นก้นกระติบข้าว เย็บเข้ากันกับด้านบนและก้นกระติบข้าว โดยใช้เหล็กแหลมกับเส้นหวาย ข้ามทีละสามเส้นตอก พร้อมใช้สายยางรัดตัวกระติบข้าวไว้ขณะเย็บ เพื่อไม่ให้ขยับเขยื้อนไปมา เสร็จแล้วนำฐานกระติบข้าวหรือตีนติบข้าวมาเย็บใส่ก้นกระติบข้าว การทำฐานกระติบข้าวนำไม้ก้านตาล ไม้ยอป่า หรือไม้โมก มาเจาะรูด้วยเหล็กแหลม และใช้เส้นหวายร้อยมัดให้แน่นติดกันเป็นวงกลม ทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนำไปใช้ เมื่อใส่ฐานกระติบข้าวเสร็จแล้ว ทำหูโดยการเจาะรูสองรูด้านบนฝากระติบข้าว และเจาะฐานกระติบข้าวให้ตรงกับหูฝาบน แล้วใช้เชือกไนล่อนร้อยและมัดให้เรียบร้อย จากนั้นนำกระติบข้าวเปิดฝาออกไปอบรมควัน เพื่อเคลือบผิวกระติบข้าวจนเป็นสีน้ำตาลอ่อน ใช้ขี้เลื่อยเป็นเชื้อเพลิง กลิ่นควันไฟที่ติดกระติบข้าวเป็นการป้องกันมอดแมลงและเชื้อราได้เป็นอย่างดี นำกระติบข้าวออกจากถังอบรมควัน จะได้กระติบข้าวที่สำเร็จเรียบร้อยสวยงามพร้อมใช้ วิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญากระติบข้าว อันเป็นมรดกดั้งเดิมทางศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้าน ที่ทรงคุณค่าของกลุ่มชาติพันธุ์ไทโส้บ้านบอน บ้านโคกม่วงตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาน กลุ่มชาติพันธุ์ไทยกะเลิงบ้านกุดแฮดตำบลกุดบากอำเภอกุดบากจังหวัดสกลนคร และกลุ่มชาติพันธุ์ภูไทบ้านกุดบอดตำบลสงเปลือยอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ได้ร่วมถ่ายทอดความเป็นอัตลักษณ์เฉพาะตน ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาเรียนรู้ แม้ว่าในสังคมปัจจุบัน กระติบข้าวจะถูกนำมาประยุกต์ดัดแปลงอย่างหลากหลายรูปแบบ เพื่อให้สอดรับกับความต้องการของคนในยุคดิจิทัล แต่รากเหง้าของวิถีวัฒนธรรมภูมิปัญญาดั้งเดิม จะยังคงสืบสานคุณค่าเอกลักษณ์อันงดงามนี้ไว้ ให้สามารถดำรงอยู่ได้อย่างสอดรับกับการเปลี่ยนแปลงของสังคมในปัจจุบันได้อย่างลงตัว